หมาม้าสวยมากเลย
ธรรมชาติแบบสุดๆ น้ำเขียว อุ้ย
<laughs> อันนี้หนูหนูอิ่มใช่ไหมลูก <laughs> โอเค
อิ่มน้ำแดง
ป๊าม๊าพาลุยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ Koh Chang เนาะ
ใช่
และวันนี้เป็นวัน
เกิดพี่เซฟวันนี้ครบร่อบเจ็ดขวบแล้ว
ใช โหอยู่กับป๊ามามาเจ็ดปีแล้วเหรอเนี่ย
เจ็ดปีแล้ว
<laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะพาพี่เซฟไปทำกิจกรรมนะครับเดี๋ยวไปทำกิจกรรมอะไรขอติดตามดูกันนะครับไปลุยกัน พี่เซฟ ไป เราผ่านปางช้างพอดีมีให้อาหารช้างด้วยเนาะแต่เอาพี่เซฟลงมาไม่ได้เพราะว่าหมาอาจจะทำให้ช้างตกใจได้งั้นเดี๋ยวเราสองคนไปให้อาหารช้างกันก่อนนะไปไปข้างหลัง
ใช่ กลัวเห่าไม่ชอบเสียงเห่าอ๋อ
มันธรรมชาติครับ เหมือน เหมือนหมาไม่ชอบแมวอย่างเงี้ยครับ
เราได้แล้ว
ไป
ถาดละห้าสิบบาทได้เยอะมาก
ไป นี่คนนี้เลย
กลัวครับ
มายื่นให้เขา
อันนี้คือยื่นยื่นให้ได้เลยนะคะ แล้วก็น้องเชื่อง เอ้ยอันนี้ลูก อร่อยไหม ใจเย็นๆลูก กินทันเหรอ ไอ้นอนลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ อร่อยไหม กินทันเหรอเคี้ยวทันเหรอ หนูเคี้ยวทันเหรอลูก ทันไหม
ไหน
เปรี้ยวไหมลูก
ไหนวิธีหยิบวิธีหยิบวืบ
หมดแล้วมีอันที่พื้นนะกินได้ไหมสกปรกหมดแล้วเดี๋ยวไปให้ใหม่นะ
หมดแล้วค่ะตามป๊าป๊าแล้วเดี๋ยวไปน้องคนนู้นบ้างคนนี้ได้ไปแล้ว
คนนี้ได้ไปแล้ว ต้องเชื่องนะคะ แล้วก็มี พี่ควานช้างอยู่ด้วยใกล้ๆแต่ด้วยความที่ตัวใหญ่นะ
นี่ดูวิธีหยิบมามา
ไหนดูสิ แป๊บหนึ่ง
เห็นไหม
ตัวนี้กินจูอันนี้นะคะพี่ควานช้างก็อยู่ข้างๆเลย
ครับนี่ครับนี่ดูดูมือดูมือดูมือ ดูมือดูมือ ดูน้องใช้งวงน้องใช้งวง เห็นงวงไหมเห็นงวงไหม
อ๋อตัวนี้หิวนะเนี่ย
หมดแล้วครับ
กินเก่งอ่ะตัวนี้อ่ะ
หมดแล้ว <laughs> เป็นไงหมามะประสบการณ์การให้อาหาร
หรอกน้อง ตอนแรกก็กลัวนะคะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่เนาะแต่ว่า
อืม
พี่เขาอะพี่ควานช้างเขาก็บอกอยู่แล้วว่าน้องเชื่องทุกตัวเลย พอเข้าไปให้จริงๆอะเออน่ารักอะ
อืม
น่ารักมากดูดิ
น้องเชื่องมากเมื่อกี้
ก็จะแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างเดียวเลยดูดิ
ใช่ นี่มองกล้องด้วย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราพาพี่เซฟไปต่อกันดีกว่าไปกัน แล้วสถานที่แรกของพี่เซฟเราก็จะล่องเรือนะครับเขาเรียกนะกอนโดล่า เมืองไทย ล่องเรือชมป่าชายเลน ไปกัน ไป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  ร้อยบาทเอง
ค่ะ
พี่เซฟลงด้วยนะครับนี่เรารอเรือมารับแม่จ่ายตังค์เรียบร้อย นำไปเลี้ยงไปหาเรือเรา เร็วไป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 เร็ว ทางนี้ ตอนนี้เรา มาถึงท่าเรือแล้วรอเรือมารับ นี่ แม่ลูกขึ้นเรือแล
นั่งกับแม่ดีแล้วลูก้
ว ข้างหลังมีร่มพร้อม
เปาลงไหม
แล้ว <laughs> มา
น้องโดบน้ำแป๊บหนึ่ง
เรากลับแล้วพี่เซฟ
แม่เราค่ะมีไอ้ตัวนี้มาด้วย
สวยมากนะครับบรรยากาศ ดีมาก แนะนำควรมาช่วงเช้า
สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติเนาะ
กับช่วงเย็น
เออ
จะร่มหน่อยแต่ถามว่าวันนี้ร้อนไหมก็ไม่ร้อนได้แล้วไปลูก กลับแล้ว เอ๊ะลูกหายไปไหน
นอนอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะลูกหายไปไหนอ้า
นอนตัก
ว ดูป่าชายเลนใช่ไหมลูก
ดูน้ำน้ำสีสวยมากเลยนะคะ
เห็นตอนนี้ก็เห็นไหม
มัน เออสีมัน
เห็นน้ำด้วย
เป็นเขียวๆเนาะ
อ่าพี่เขามารับแล้วหุบลมก่อน ปึ๊บอ่าผมช่วยหยุดให้ ล่องเรือกันเรียบร้อยแล้วนะครับสวยมากดีมาก
ธรรมชาติแบบสุดๆน้ำเขียว อุ้ย
อันนี้หนูหนูอิ่มใช่ไหมลูก โอเค
อิ่มน้ำแดง
งั้นเดี๋ยวเราพาพี่เซฟไปลุยต่อแล้วครับว่าจะไปกิจกรรมอะไรไปกัน ได้แล้ว จุดพักของเรา ลงมาได้ชา
ชาเย็นต้องกินทุกวัน
ป๊าป๊าได้น้ำแล้วก็ แมกนัมเลยไม่ไหว
บรรยากาศดีมากดีแบบ เนาะดีสุด
ติดทะเล
ๆอืม
มองไปข้างหน้า ทะเลเลย มาได้ที่นั่งแล้
นี่ชมวิว
ว อันนี้คือวิวของเราในการดื่มชา เกินไปแล้ว ได้ละที่นั่งพักเรา เติมพลัง อืมสองแก้ว
ชมวิวไปด้วย บรรยากาศดี
การพักผ่อนที่ดีมาก เติมพลังกันเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับไปที่พักก่อนเนาะพักผ่อนพาพี่เซฟไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวเย็นไปทำกิจกรรมกัน
ใช่
กิจกรรมอะไรคอยดูกันนะครับบาย มาถึงแล้วครับมื้อเย็นของเราไปทานกันบนแพนะลูกวันนี้ไป ตรงไปเลยครับจะถึงแพเราแล้วแพเราอยู่ทางไหนเอ่ย ทำไมแค่พ่อเดินไปถ่ายแป๊บนึงไม่ได้เลยเหรอ ไปแม่ลูกไปแพของเราไหนนะแพเราอะ ไหน นี่ แพของเราที่จะออกไปกินกลางทะเลกัน มามา ไหนแพเรา ไป เอ๊ะเป็นไงหมามา
สวยมากติดใจแล้วเนี่ย
น้องเตรียมแพออกแล้ว หมามาครับ
<laughs> ไปแล้วออกเดินทาง
ไป ทานกลางทะเลกันวันนี้วันเกิดใครนะ
วันเกิดพี่เซฟ วันเกิดน้อง
เอ๊ อ่าหมามาเริ่มกินแล้ว
อร่อย
ต้มยำเล
อันนี้ไข่ตุ๋นทะเลเดือด
ย อืม อันนี้เราก็ล่องแพไปด้วยนะครับทานไปด้วย อืม
ส่วนพี่เซฟดูวิว
ดูวิว
อืมดูวิวข้างล่าง
นี่เรากำลังล่องเรือไปด้านนี้
ก็ชิมอะไร
อืม ไข่ตุ๋นทะเลเดือด ดู
ปกติเราจะเป็นไข่ตุ๋นธรรมดาเนาะอันนี้เป็นทะเลเดือดเลย
อร่อยมาก
แซ่บ
แต่อร่อยบรรยากาศมากกว่าดูดิ
ล่องเรือไปด้วยนะคะเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินวันนี้จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินไหม <laughs>
มามากินนะครับส่วนสุดหล่อกับพัดลมคู่ใจ
ดูวิว
เพื่อนนะลูก
ไม่ลูก แม่เอาแม่เอาน้ำให้
เพื่อนนะครับ ข้างหลังสวยมาก
วิวดีมาก
ให้มาม้า
อืมอยากมานั่งทุกวันเลย
จะกินทุกวันไม่ได้
คือ วิวดี อากาศดี บรรยากาศดี โอ้โห ฟินสุด
นี่ เดี๋ยวพี่เซฟ
ๆ อืม อันนี้ชม
พี่เซฟชอบ
ชมวิว
อาหารอร่อยมาก แล้วเรือเงียบมาก เนี่ยตอนเนี้ยแล่นอยู่นะ
อืม
แล้วดูวิวโดยรอบ ดู มาม้า
กินแล้วนะ ปูตัวใหญ่มากให้ดูนี่แกะกระดองไปแล้ว
อืม
ใหญ่สุด
โอเค งั้นกินกันดีกว่า มีตรงด่านฟ้าให้ด้วยนะ นี่ ด่านฟ้าก็นั่งกันได้ มาแล้วล่องเรือไปต่อ กำลังออกทะเลกันนะครับ เป็นไงมาม้า
สวยมาก
สวยมาก รู้ด้วยเหรอว่าสวยอ่ะ เพราะตัวเองกินอย่างเดียว
น่าดูสิแบบ จะหาวิวอย่างนี้ได้ที่ไหน ราคาอาหารหลักร้อย แต่วิวหลักล้านอ่ะอืม
ใช่ แล้วสดมากปูสดมาก กั้งสดมาก อร่อยทุกอย่างสุดยอดจริง
แนะนำเลย
แนะนำเลย
ที่นี่ไอยรา
ไอยรานะครับ ทะเลเรียบร้อยแล้วเนาะ และเดี๋ยวน้องเขาแถมมีกิจกรรมพิเศษให้เรานั่นก็คือ พาเราสองคนไปดูหิ่งห้อย มันจะโรแมนติกเกินไปแล้ว
อืมมุมหมับมุมหมับเต็มปากเนี่ย
<laughs> แต่น้องบอกว่าต้องรอมืดนิดนึง เราก็นั่งทานกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอปามาทานก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูหิ่งห้อยกันเป็นไงลูก อืม
วิวดีครับพ่อ
อืมบรรยากาศดีมากเลยใช่ไหม
บรรยากาศดีอากาศเย็นครับ
อื ม
แล้วก็ดูน้ำไป
อืมมีพัดลมน้อยๆ แล้วก็ดูบรรยากาศเนาะ เรามาสั่งปลาหมึกกันเลยนะครับ
สั่งถึงที่เลย
ใช่
สั่งกับพ่อค้า
หมึกอะไรนะมะ
หมึกซาซิมิ
อ่าหมึกซาซิมินะครับ โอ
นี่คนทำ
้ อืม
กรรเชียงปู ตัวใหญ่มาก
นะครับ แต่ว่ามีคนไม่อิ่ม สั่งอะไรเพิ่มนะ
กั้ง
กั้ง
ของหวาน
ของหวาน
แล้วก็ปลาหมึกซาซิมิ
ปลาหมึกซาซิมิ หมดไหม
ไม่รู้
แต่บนโต๊ะหมดแล้วชุดแรก มารับอาหารแล้ว ร้านเราอยู่นี่ นี่เรามารับแล้ว รับกันอย่างนี้เลย คื
ชนไหมชนไหมชนไหม
อ
ชนไหมชนไหมชนไหม
นี่กาละกั้ง่
นี
มาแล้ว
อันนี้ของหวาน
อืม
ลำไยลอยแก้ว
ไง ชื่นใจไหม บรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยมากเช่นกันเนี่ยดูดิ
ร่มรื่นเนาะ
เนี่ยมองไปสิสวยมาก สะท้อนกับน้ำ
อากาศเย็น
อืมอากาศเย็นมาก ทานอาหารแล้วแล้วก็มาถึงเวลา
ร้องเพลง
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to
to you
you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
วันนี้พี่พี่เซฟครบเจ็ดขวบนะคะอ่าเรามาฉลองกันบนเรือให้พี่เซฟ
ครับโอเค ขอบคุณครับ น่ากินอะไร
กั้ง อร่อยจนสั่งเพิ่มอ่ะ
กั้ง กั้งกระดาน
อืมเนื้อมันนิ่มๆเด้งๆแล้วก็สดมากเลยอ่ะ
อืมนี่ไง
อืมหมู
อืม
อืม อืม
นี่ หมึกซาเซมิมาส่งเราแล้ว มากับความมืด อ่า รอดูกัน อันนี้ม้ามารออะไรนะครับ
รอหมึกซาซิมิ
อ่าสดสดส่งจากเรือ
นี่วันนี้ กูฝึกมาเองเลย
นี่เรือมาแล้ว
นี่ เป็นไงสดไม่สดดูเอา ปลาหมึกนะสดครูฝึกสดไหม สด
<laughs>
ครูฝึกสดนี่มาแล้ว
มาแล้ ว
สดสดเลย
โอเคมา
เดี๋ยวมากินกัน ตัวเล็กจำปูได้ไหมลูก
อ่าหมึกซาซิมิถึงแล้วสดมาก ตกได้เมื่อกี้ วาซาบินิดนึง อื
เป็นไง
ม
สดไหม
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
สดสด
กรอบ นุ่ม อร่อย ตามมาม่ามั่งนะครับ
นี่เขาบอกที่อร่อยที่สุด
ใช่นวด
หนวดปึ๊บอุ้ย
วาซาบิ
จิ้มเยอะไปไหม
น่ะไม่รู้เจียก็ขึ้นหัว ชืบ
อืม
เป็นไงสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เนาะดึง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 เลยในปาก
ใช่
ไม่คาวนะ
ไม่เข้าเลย
อืม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่มีหิ่งห้อยแล้วเนาะ
จะดูหิ่งห้อย
เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายหิ่งห้อยให้ดู เป็นไงลูก
อากาศเย็นมาก
ชอบใช่ไหม
น้องชอบ
อืมยิ้มเหรอชอบเหรอโอเคโอเคโอเค
ใช่ตอนนี้แบบยี่สิบกว่าองศา เย็นนะแม่หนาว น้องเย็นแม่หนาว
วันนี้
อิ่มมาก
<laughs> สวยมากชอบมากอาหารอร่อย
อืม บรรยากาศดีมาก
ครับถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ป๊าม๊าพาลุยเทปนี้ขอลากันก่อนนะครับกับบรรยากาศสวยๆด้านหลังเลยบ๊ายบาย นะ ชอบไหม